วันนี้ไม่ได้อยู่หน้ากล้องนะครับ อยู่หลังกล้องครับ สนุกดี <coughs> โอเคเรียบร้อย น้องขายเก่งมากเลย ขอบคุณมากครับ คุยกันได้คุยกันได้มา <coughs> ฉันมาเฝ้าเธอทีไรเสียเงินทุกที อ้าว ทำไมอ่ะ มันของมันดีคุณก็ ต้องตำไปเลย อยากฟังเพลงครับ เพลงอะไร อยากฟังเพลงอะไร เหนื่อยเป่าลูกอุ้ยสบายมากเลย ชิวๆอยากกินกุ้งเหรอครับ เอาไหม สนใจบ้านเขียวเลยครับ บ้านเขียวเลย ไหนครับ นี่เอาอันนี้พอ นี่ทุกคนถ้าอยากกินกุ้งบ้านเขียวเอ่ย ถ้าอยากกินกุ้งนะครับ บ้านเขียวเลย บ้านเขียวเลย กดไม่ทันเลยคืนนี้ ก็ถ้าไม่ทันเดี๋ยวนี่มีอีกครับ มีอีกอะไรนะ อ๋อมันสลับเหรอ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอ F ตั้งแต่ตอนกลางวันไม่ติดสักลูกเหรอครับ ทุก พี่ถ้าไม่ติดสักลูกก็หลังบ้านก็ได้นะครับ หลังบ้าน ขายหมดแล้วเหรอยังครับกำลังเอาลงครับ อยากดูไหม ดูได้ไหมเขาให้ดูได้ไหมได้เนาะ โอเค เหลือนี่กำลังลงอยู่พี่ อ้าว โอ้โห ขายถึงกี่โมงคะกลางคืนแล้วแต่วันครับ ถ้าหมดเร็วเราก็เลิกเร็วครับ แต่ถ้าวันไหนหมดช้าเราก็เลิกช้า น้องฟอร์ดจะอยู่จันอยู่ประมาณเดือนหนึ่งครับ ดูก่อนว่าถ้าผมไปสัมวีซ่าผ่านก็น่าจะอยู่ได้แค่เดือนเดียวครับ ส่งวันไหนคะ เราส่งของพรุ่งนี้นะครับใช่ไหมพี่ปัด ส่งของพรุ่งนี้นะครับ เราขายวันนี้เราส่งพรุ่งนี้นะครับ เราจะแบบส่งแบบรวดเร็วทันใจแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย ฟอร์ดจะไปไหนไม่บอกครับไม่บอก เดี๋ยวรอติดตามเลย จะไปอเมริกา เดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อนเขากำลังลงทุเรียนอยู่ครับ เดี๋ยวคุยกันไปก่อนเลยก่อน สวัสดีครับน้องฟอร์ดสวัสดีครับผมวันนี้ไม่ได้อยู่หน้ากล้องนะครับ อยู่หลังกล้องครับ สนุกดี <coughs> โอเคเรียบร้อย น้องขายเก่งมากเลย ขอบคุณมากครับ คุยกันได้คุยกันได้มา <coughs> ฉันมาเฝ้าเธอทีไรเสียเงินทุกที อ้าว ทำไมอ่ะ มันของมันดีคุณก็ ต้องตำไปเลย อยากฟังเพลงครับ เพลงอะไร อยากฟังเพลงอะไร เหนื่อยเป่าลูกอุ้ยสบายมากเลย ชิวๆอยากกินกุ้งเหรอครับ เอาไหม สนใจบ้านเขียวเลยครับ บ้านเขียวเลย